รีโมทตัวเนี้ย จับให้มันเป็นอะไรก็ได้จะเป็น Samsung Pana LG Daystar อะไรได้หมดทีนี้เราต้องการให้มันเป็น
พานา
พานา กดสีเขียวเนี่ยค้างไว้ เห็นไหม สัญญาณมันจะ กดสีเขียวค้างไว้ ไฟแดงขึ้น อันแรกก็คือโอเคกดโอเค ถูกไหม โอเคกดโอเคเห็นไหมไฟแดงดับได้โอเคมาแล้ว ต้องการที่จะเป็น AV เปลี่ยนช่อง ได้ AV เปลี่ยนช่องมาแล้วต้องการที่จะเพิ่มเสียง กดไปที่เพิ่มเสียง ได้เพิ่มเสียงมาแล้วต้องการที่จะลดเสียง กด ปึ๊บ ต้องการที่จะ ปิด เสร็จ แล้ว